เลยอ่ะ
ฝ่าบาทตอนแรกเรามาสี่ไม่ใช่หรอ
อีกตัวเหรอ
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนล่ะ
อุ้ย
นู่น
เดี๋ยว
โอ้ยอีเวน
เออ
ขึ้นไปนั่งเป็นเสาตกน้ำมันบ้านเขาเลย
บุษบงทำไมเหรอ
ลืมไหว้เจ้าที่หรือเปล่า เมื่อเช้าลืมหรือเปล่าเนี่ย
ไหว้ไปแล้วเนอะ
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เธอ
หลุดมาจากศาลไหนเนี่ย
อย่าไปเรียกหมอปลามาทุบฉันนะ
มึงเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่อย่าลืมนะแหวนแหวนแหวนเอาแหวนมาให้ได้
ไม่ลืมแน่นอน
โอ้เนี่ยเขาวิ่งตกใจมึงวิ่งหนีหมดหรอก ลงมาก่อน
ใคร
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใครเดี๋ยวแน่จะนำตัวทีละคน รอก่อนนี่หลอน
ขอบคุณค่ะ
ใครชื่อบุษบาบุษบง
ฉันชื่อ
ไหนอยากดูหน้าขอดูหน้าหน่อย
ฉัน บุษบงจ้ะ
อ๋อ
ฉันบุษบา
บากับบง
มีอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เป็นใครมาจากไหนกันเนี่ยฮะ
รูปร่างไม่น่าหลงไหลทำไมเสด็จพี่ต้องมาหลงต้องมาชอบด้วยนี่
นี่
ฉันขอแนะนำตัวนะ
คืออะไร
ฉันเนี่ย ชื่อว่ากาลเกตเป็นเมียของพี่เพทายะ
ฮะ
ตายแล้วเฮ้ยอย่าไปยอมนะ
นี่มีหนวดด้วย
แล้วนุ่น
พี่หญิงไม่หนวด
ใคร
ผัวชื่ออะไร
จำชื่อตัวเองไม่ได้อีก
พุทธานค่ะ
เป็นใคร
ก็เป็นพุทธานไง
พุทธาล
เดี๋ยวก่อนนะ
เมียพี่ไพฑูรย์
คือใครเนี่ย เมียใครนะ
พี่ไพฑูรย์
นี่ ไม่เชื่อหรอกไงฉันก็ไม่
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
เชื่อ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
ชุดแดงเธอเป็นใครบอกชื่อเขาไปลุงป๊อก
ก็พูดไปขนาดนี้กูคงต้องเป็นพ่อกูแล้วล่ะ
ฉันน้องกาลเกต
เป็นใคร
ชื่ออะไร
เขาคือ
กาลกินี
อุ้ยสมควรแล้วแหละ
สมควรนะแม่กู
รูปร่าง
แล้วมาด้วยวันเนี้ย
นู่น มานั่งจอนม่วงอยู่นู่น
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเสด็จพี่เนี่ยจะมีรสนิยมแปลกๆแบบนี้
นี่ ทำไม
ใช่
ชอบยุ่งกับผัวคนอื่นเขาเหรอฮะ
โอ้ยตาย
สวยก็ไม่
ฮะ
จริง
สวย
โอ้โหว่าตัวเองทำไมอะนี่
รูปร่างเหมือนคนเป็นโรค
ว้ายดูที่เนี่ยสูงอย่างกูนี่แอคตาย
นี่ เออน่าไปถ่ายแบบวันงดสูบบุหรี่โลกอ่ะ
ว้าย
มันน่ะ
กูเนี่ย
ถ้ามายุ่งไม่เลิกยุ่งกับพี่เมธาพี่ไพฑูรย์วันนี้มีตบแน่
อะไร นี่ตบก็ตบสิ
เจอแน่เจอแน่
มาเจอกันสักหน่อย
นี่ ขาสวยเนาะ
เอ้ยเอ้ย
ว่าจริงหรือย้ำแม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
ว้ายกูนอนทุกคืนค่ะ
ว่าจริงหรือย้ำแม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
เล่
หุ่นอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทำพัน
เอ้ยเอ้ย
ดูสิ
สู้เขาเจเล็ก
เอ้ยเอ้ย อีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกลาน
โอ้โห
อีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกลาน
โอ้โห ตายแล้ว ว่าเสียเลย
เพทายส่งไว้ในหล่อนเมื่อคืนยังนอน กันสุดย
ไอ้ย
สู้เขาค่ะ
นั่งหน้าตอบหน้าแก่
โอ้โห
มาสาและแน่จริงนะ
สู้เขา
คุณนาย
อย่าไปยอมลุงหง
หน้าตอบ
แล้ว
หน้าแก่มาสารแน่จริงนะ
อีก
คุณนายแม้หุ่นอย่างนี้ คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทำไม
เลย
เนื้อใครวะเนื้อใครวะ เอา เอา
เอาอย่าไปยอมวินยู
เนื้อใครวะ เอา ไป
นึกแล้วก่อน
เอ้ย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 
อีตัวเตี้ยมันตัวตุนโอ้ไม่คุณ
เฮ้ย
อีตัวเตี้ยเหมือนตัวตุนโถแม่คุณเนี่ยด่าประจาน
นี่
เออ
มันขับกันเองแล้ว
มันขำกันเอง ลอยหน้า
ทำไม
พูดจาเชื่องช้าแล้วมึงจะด่าใครฉัน
แต่ละคน
เฮ้ย
พิการทั้งบ้าน
ขำกันเอง
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสักสามสี่อัน
โย โย โยโย
สู้เขา
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสักสามสี่อันเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้น้ำท่วมหนีไม่ทัน
โย
เอ้ยเอ้
ร้องทางตรง
ทำไม
ยเอ้ยเอ้ยทำปากดีกันไม่ยอมอยากดีกันไม่ยอมเฮ้ย หาเนื้อหาเนื้ออยู่
เอ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อก
ทำปากดีกันไม่ยอมได้อุดได้ก๊อกนี้ดอกอัญชันทำปากดีกันไม่ยอมได้กีดได้ก๊อกนี้ดอกอัญชันจับมึงยืนกลางแดดเอาไฟลนให้มึง
ทำอะไร
อุ๊ยตายแล้ว
หายคัน
ไอ้ย
เดี๋ยวกูเคลียร์
ไอ้ย
อีหน้างององอเหมือนจะหวัก
เออ
มึงหน้าหักเหมือนกระบวยอีหน้างององอเหมือนจังหวักอีหน้าหักเหมือนกระบวยมึงอย่ามาพูดพ่อยๆเลยนะอีลอยหัวใจ
อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ไงโถอีอ้วนอีเบาหวานโถอีอ้วนอีเบาหวาน บ้าเนี่ยมาเปิดอะไรกูเนี่ย
แลบลิ้นหลอกด้วย
มันจะได้กลัวมึง
นี่ เก่งเหรอ
นี่
เก่งเหรอ
ทำไมฮะนี่
เก่งก็ตบที่ตบตบเลยตบเลยตบ
เออตบก็ตบสิเดี๋ยวก่อนนะ
ทำทำ
มาดิ เดี๋ยวจะจับถอนหนวดด้วย
เข้ามาสิเข้ามาเข้ามาเลย เข้ามา
แหม
เข้ามา
ขัดสลิดจริงๆเลย
เข้ามา
นี่ไหนดูสิ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
มั่วกันไปหมดเลยครับ
นี่
อุ้ย เข้ามาเข้า
อะไรเนี่ย
พี่เองพี่เอง
มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย เอ้ย
ยังไม่ต้องลาใครกลับบ้านเลย
เฮ้ย
นี่ก่อน
ทำไมอะทำไมกันอะ
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้โห
นี่ทำอะไรกันเหรอ
ทำไมเข้าไวจัง
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยอะไร
เป็นไร กางเกงในขาด
โอ้พระองค์มาเล่นอะไรเนี่ยไหมคะ
อุ้ย
นี่สิไหมคะนี่มันอะไรคะเนี่ย
เฮ้ย มันโถวิ่งหลุดแล้ว
อะไรเนี่ย
บุษบาบุษบงเอางี้นะ
อะไรเนี่ย
พี่ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาแหวน แหวนอยู่ไหน แหวนต้นตะเกียงอยู่ไหน
เหตุไทยไพฑูรย์ไป
เอาแหวนมาตรงนี้